หลังจากที่ใน map Brookhaven เนี่ยได้มีการให้ใส่ไอเทมแบบ สาม ดี เข้าไปได้แล้วในตัว map ก็มีหลายๆคนเนี่ยอยากให้พี่นิวเนี่ยมาทำการบอก ไอ ดี ซึ่งส่วนมากเนี่ยอยากให้มาทำการบอก ไอ ดี รองเท้าฉลาม แล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็ลองมา search หาคำว่ารองเท้าฉลาม ปรากฏว่าก็เจอรองเท้าฉลามเยอะมาก เอาล่ะในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นิวก็จะมาทำการบอก ไอ ดี รองเท้าฉลามนะ แล้วก็จะมาบอก ไอ ดี เครื่องแต่งกายอื่นๆด้วย มาทุกคนอ๋อแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเจ้าฉลามตัวนี้มันก็ดังพอๆกับทุงทุงทุงนะมันคือเจ้าฉลามทาราเลทาโลลาลา <laughs> คือตัวเนี้ยเนี่ยที่มันจะพูดว่าทาราเลทาโลลาลาสักอย่างนี้แหละมันก็เป็นมีมดังพอๆกับเจ้าทุงทุงทุงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่และนี่คือรองเท้าฉลามคู่แรกและนี่คือ ไอ ดี ของรองเท้าฉลามซึ่งเป็นรองเท้าฉลามสีฟ้าถ้าเกิดใครชอบสีฟ้าเนี่ยก็ได้ถูกใจนะมาดูกันนี่เลยมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะนี่คือรองเท้าฉลามสีฟ้านั่นเองก็จะเป็นรองเท้าฉลามสีฟ้าแต่ว่าเป็นสีฟ้าแบบพาสเทลนะสีสวยมากต่อไปเป็นรองเท้าฉลามสีชมพูมาดูกันว่าเป็นยังไงฟึบและนี่คือรองเท้าฉลามสีชมพูก็จะเป็นสีชมพูออกแนวแบบพาสเทลพาสเทลนะทุกคนนะเออจะว่าไปรองเท้าฉลามมันก็น่ารักดีนะเนี่ยถึงว่าใครๆก็อยากให้พี่นิวเนี่ยบอก ไอ ดี รองเท้าฉลามซึ่งบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะแต่ว่าในคลิปนี้ก็บอกกับคนที่ยังไม่รู้เออเพิ่งสังเกตว่าไอ้ตรงด้านหลังของรองเท้าฉลามเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีหางฉลามมันดูน่ารักดีอะส่วน ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของรองเท้าฉลามสีม่วงถ้าเกิดใครชอบสีม่วงก็นี่เลยจัดไปหุ้ยสีม่วงสวยและสีต่อไปเป็นสีที่พิเศษมากๆเพราะว่าสีนี้เป็นสีผสมกันระหว่างสีฟ้าแล้วก็สีชมพูถ้าเกิดใครอยากได้รองเท้าฉลามสีนี้ก็นี่เลย ไอ ดี นี้เลยนะทุกคนนะมาดูกันฟึบ โอ้โห นี่บอกเลยว่าดูสวยนี่ข้างหลังก็จะเป็นสีชมพูเลยส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีความสีฟ้าเอ้ยบอกเลยว่ารองเท้าฉลามสีนี้สวยรูปร่างขาที่เหมาะกับรองเท้าฉลามเนี่ยพี่นิวแนะนำให้เป็นรูปร่างนี้นะนี่ก็สามารถมาปรับเปลี่ยนได้ใน Brookhaven นะทุกคนนะแนะนำนะว่าถ้าเกิดใครแบบว่าอยากใส่รองเท้าฉลามให้สวยๆอ่ะแนะนำให้เป็นรูปร่างนี้นะคือแบบว่าขาไม่ต้องใหญ่เกินไปพอเปลี่ยนเป็นรูปร่างขาแบบนี้คือแบบว่าใส่รองเท้าฉลามได้สวยเลยและต่อไปเป็นรองเท้าฉลามสีส้มใครชอบสีส้มแนะนำเลยมาดูกันฟื้อุ้ยสวยนี่คือรองเท้าฉลามสีส้มมองไกลๆนี่คือเหมือนปลาทองบอกเลยว่าในคลิปนี้จัดเต็มมาทุกสีต่อไปเป็นสีน้ำเงินถ้าเกิดใครชอบสีน้ำเงินก็ ไอ ดี นี้เลยมาดูกันฟึบอ่าวู้สีน้ำเงินก็สวยนะทุกคนนี่ว่าไปถ้าเกิดใครแบบว่าชอบโทนสีน้ำเงินโทนสีฟ้าเนี่ยแล้วก็ใส่เสื้อสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นิวว่าน่าจะเข้ากับรองเท้าฉลามสีน้ำเงินน่ะคือแบบดูสวยมากส่วนอันนี้พิเศษมากเพราะว่าเป็นรองเท้าฉลามที่มีลวดลายนะมันมีลวดลายนะทุกคนนะนี่ก็ ไอ ดี นี้เลยมาดูกันฟืบก็ถ้าเกิดมองใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นรองเท้าฉลามที่ดูมีลวดลายนะเห็นไหมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยด้านหลังเป็นเขียวๆมันชื่อว่ารองเท้าฉลามลายฟักทองเขียวๆด้านหลังนี่คือก้านฟักทองนะนี่และต่อไป เป็นรองเท้าฉลามสีฟ้าสว่างมาดูกัน ถ้าเกิดใครชอบโทนสีฟ้าสว่างเนี่ยหรือว่าสีฟ้าอมเขียวเนี่ยโอ้โหสีนี้คือแบบว่าสีสวยจี๊ดจ๊าดมากทุกคน มาดูสีนี้กันบอกเลยว่าสีนี้น่าถูกใจใครหลายคนนะ นี่ก็ ไอ ดี นี้เลย ซึ่งรองเท้าฉลาม ไอ ดี นี้เนี่ยเป็นรองเท้าฉลามสีแตงโม พี่นิวขอเรียกว่าสี เดี๋ยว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 อะไรเนี่ยเฮ้ย <laughs> นายจะพาเราไปไหน โอ้กลายเป็นว่ากด ไอ ดี ซะแล้วทุกคนเนี่ยนะ เดี๋ยวให้ดู ไอ ดี อีกรอบนึงนะ นี่คือ ไอ ดี ของรองเท้าฉลามสีแตงโม ก็จะเป็นสีแดงสีเขียวเห็นปะนี่เลยนี่คือ ไอ ดี นะ นี่เดี๋ยวดูกัน นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ สีสวยมากนะทุกคนนะ เป็นรองเท้าฉลามสีแตงโมเลยอะส่วนสีนี้ไม่มีไม่ได้ เป็นรองเท้าฉลามสีสวย แล้วก็เป็นรองเท้าฉลามสองสี นั่นคือสี ม่วงกับสีชมพู นี่คือ ไอ ดี ของรองเท้าฉลาม สีม่วงกับสีชมพูผสมกัน นี่เลยมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนอุ้ยสีสวยนะ แล้วก็มีสีฟ้าด้วย เดี๋ยวนะ มีสามสีเลยทุกคน มีชมพู ม่วง แล้วก็ฟ้า นี่โอ้ยบอกเลยว่าสีนี้คือแบบว่าถ้าเกิดใครชอบสีสันเยอะๆเนี่ยรองเท้าฉลามอันนี้คือแบบถูกใจแน่นอน ต่อไปเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยก็จะมาทำการบอกหน้าแล้วกันนะ บอกหน้าตา เป็นหน้าจิบิงอน งอนหรือโกรธนั่นแหละ และนี่คือ ไอ ดี ของหน้าจิบิงอนนะ มาลองใส่กันดูฟึบอ่าอันนี้คือพี่นิวแบบใส่เข้ามาแล้วนะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบเป็นคางสองชั้นหน่อยๆนะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันใส่ headless นี่ว่าใช่ ตอนนี้เนี่ยมันมี ไอ ดี headless แล้วใช่ไหมทุกคน โอเคปึ๊บ อ่า นี่พอเราลบหัวออกเราเนี่ยก็จะไม่เห็นคางสองชั้นแล้ว บอกเลยว่าน่ารักมาก น่ารักฝุดๆกับหน้านี้ เป็นหน้าจิบิงอนนะ ห่วงยาง ห่วงยางสีฟ้า เป็นห่วงยางสีฟ้านะ แล้วก็มีลวดลายด้วย มาดูกันนะฟึบอ่า นี่เลยวู้น่ารัก น่ารักมาก นี่คือ ไอ ดี ของห่วงยางสีฟ้านะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นรองเท้าฉลามสีฟ้าที่พี่นิวได้บอก ไอ ดี ไปแล้วอันแรกเนี่ย แล้วก็ใส่ห่วงยางนี้เข้าไปนะ โอ้โห บอกเลยว่าสีสวยน่ารักสีกลืนกันมาก ต่อไปเป็น ไอ ดี ชุดตัวละครทาราเลทาราโลที่มันเป็นฉลามมีรองเท้าอ่ะ บอกเลยว่าไอ้เจ้าทาราเลทาราโลทาราลาเนี่ยมันก็ดังพอๆกับเจ้าทุงทุงทุงนะ นี่คือ ไอ ดี ของเจ้าฉลามทาราเลทาราโลทาราลานะ โอเค มาดูกันฟึบอ่ะคือตอนเนี้ยพี่นิวอ่ะใส่ชุดเจ้าฉลามทะเลทะโลทะลาเข้ามาแล้วใช่ไหมนี่มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้รูปร่างเนี้ยมันไม่ค่อยเหมาะไงคราวนี้เนี่ยมีวิธีแนะนำถ้าเกิดอยากใส่เจ้าชุดตัวละครทะเลทะโลทะลาเนี่ยให้มันดูสวยเนี่ยก็ต้องทำการเปลี่ยนเป็นตัวละครนี้ก่อนที่จะเข้า map Brookhaven เนี่ยถ้าเกิดอยากใส่ชุดเจ้าฉลามทะเลทะโลลาลาเนี่ยให้มันดูดีดูสวยเนี่ยก็ให้มาทำการเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวนี้ก่อนนะทุกคน คือต้องเป็นตัวละครที่มีรูปร่างแบบนี้นะ จะเป็นตัวไหนก็ได้แต่ว่าต้องมีรูปร่างแบบนี้ แล้วก็เป็นตัวละครฟรีนะ ไม่ได้เสีย Robux แล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นตัวละครรูปร่างแบบนี้ แล้วคราวนี้เราก็จะเข้าไปใน Brookhaven กัน ก็ทำการใส่ ไอ ดี ชุดเจ้าฉลามทะเลทะโลทะลาลาทุกคนนะ มา มาดูกันฟึบนี่พอเราปรับเป็นรูปร่างแบบนี้ มันก็จะดูดีขึ้น มันดูสมส่วนนะทุกคนนี่แบบนี้เลย แต่เวลาเดินเนี่ยจะเห็นแขนโผล่ใช่ไหมทุกคนเราก็ทำการปรับสีผิว ให้มันเนียนๆไปกับตัวฉลามนะ นี่ไง อ่ะพี่นิวก็ทำการปรับสีผิวอ่ะเห็นว่าพอปรับสีผิวให้มันเนียนๆไปกับตัวฉลามเนี่ย เวลาเราเดินเนี่ยแทบไม่เห็นแขนเลยนะ นี่บอกเลยว่าอย่างเนียนนะโอ้โห จะว่าไปพอเราใส่ชุดเจ้าฉลามทะเลโทรโลเข้ามาเนี่ย มันก็ดูเท่เหมือนกันนะ นี่เวลาเดินเนี่ย <laughs> เหมือนฉลามมีขาเดินได้อะมันเท่ดี เดี๋ยวแบบว่าลองให้คนแบบว่ามาขี่อ่านี่อุ้ยทุกคน ถ้าเกิดเราให้เพื่อนเราเนี่ยมาทำการขี่หลังฉลามเทโลทรลามันก็น่ารักดีนะ เพื่อนเราก็ไม่ยอมลงด้วยเป็นไงล่ะโอ้โห สงสัยว่าเธอจะชอบขี่หลังเจ้าฉลามทะเลโทรโลทรลานะ เออเดี๋ยวพามาโดดน้ำอุ้ยอย่างเท่อะ <laughs> ฉลามมีขา springboard ว้าวดูเดี๋ยวลองว่ายน้ำดิเป็นยังไงอะอ๋อว่ายน้ำก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> โอเค เราพามาส่งตรงป้ายรถเมล์แล้วนะ ลงไปได้แล้วนะ ฉลามหนัก ดูเหมือนกับว่าเธอจะติดใจเจ้าฉลามทะเลทะโลทะลานะ นี่เป็นไง เดี๋ยวลองถือไอเทมดูนะ สมมติว่าเราแต่งเป็นฉลามทะเลทะโลทะลาใช่ไหมลองถือไอเทมดูนะจะเป็นยังไงอู้ว่าไปนะ นี่ นี่มันฉลามสายลับปะเนี่ย มันออกแนวฉลามสายลับนะทุกคนนะ มันก็เท่ดีนะ แต่งเป็นฉลามทะเลทะโลทะลา แล้วก็มาถือกล้องแบบนี้ เออ มันเท่ดีทุกคน มันเท่ดี ฉลามสายลับชัดๆ เออ เดี๋ยวนะ นาย คือนายไม่เคยเห็นฉลามทะโลทะลาลาเหรอเฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย คนนี้ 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 คนนี้พิมพ์มาว่า อือทะโลทะลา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  แสดงว่าคนเนี้ย รู้จักมีมฉลามทะโลทะลาลาโอ้มันวุ่นวายมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวนะนายลำโพงจะถ่ายนักหนาเนี่ยฮะ รู้สึกว่ามีมทุกวันนี้มันก็เริ่มแปลกขึ้นทุกวันนะจากจะมีทุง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 แล้วเนี่ย ก็ยังมีฉลามมีขาที่ชื่อว่าทะโลทะโลทะลาด้วย โอเค ในคลิปนี้พี่นิวเนี่ยก็ได้มาทำการบอก ไอ ดี รองเท้าฉลาม แล้วก็ชุดฉลาม ซึ่งเป็นมีมที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ นั่นคือฉลามทะเลทะโลทะลา ซึ่งเป็นเพื่อนของเจ้าทุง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 นั่นเอง คลิปต่อไปอยากให้บอก ไอ ดี เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใน Brookhaven ก็ใส่ไอเทม สาม ดี ได้แล้วทำให้การแต่งตัวใน Brookhaven เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น งั้นเดี๋ยวลองไปนั่งตรงนี้ดูซิมันจะเป็นยังไง ฉลามนั่งอาบหิมะเขามีแต่อาบแดด อันนี้แบบว่าอาบหิมะ โอ้โห มันก็แปลกๆนะ <laughs> โอ้ฉลามมีขา
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.